เราเพาะต้นกล้าจากต้นเล็กจนเติบโตไปเป็นส่วนหนึ่งของป่าใหญ่ ด้วยหลักสูตรที่มีการออกแบบมาจาก Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่น ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับมาตรฐานเดียวกันกับระดับสากลโลก
อุ้ย ลืมกีตาร์
กีตาร์เป็นเครื่องดนตรียอดนิยมที่สะดวกสบาย สามารถพกพาไปกับเราได้ทุกที่ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย สามารถเล่นเพื่อผ่อนคลาย เสริมสร้างบุคลิกภาพ หรือเพื่อประกอบอาชีพได้อีกด้วย การเรียนการสอนที่ยามาฮ่าถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีมายาวนาน และประสบความสำเร็จอย่างสูง ในการผลิตบุคลากรทางด้านกีตาร์คลาสสิกมากมาย ทั้งศิลปิน นักดนตรีระดับประเทศ และศิลปินระดับโลกรวมถึงอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยด้วย
เราต้องเล่นแบบเห็นมันเป็นเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่เห็นมันแค่เป็นอุปกรณ์
ก็ทำให้ผมแบบลุกขึ้นมา ทำอย่างอื่นนอกจากเล่นเกมครับซึ่งซึ่งแบบปกติผมก็เล่นแต่เกมไง แล้วแบบพอมีแบบเรียนอะไรอย่างงี้ผมก็ต้องมานั่งซ้อมแทนแล้วก็จะแบบ ผมมีแบบทักษะ skill ในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ
สำหรับจุดเด่นของวิชากีตาร์คลาสสิกของสถาบันดนตรียามาฮ่านะครับ นอกจากเด็กๆเนี่ยที่จะได้เรียนกีตาร์ตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นการอ่านโน้ต เทคนิคการวางมือซ้ายมือขวาของยามาฮ่าเนี่ยนะครับก็จะเน้นการเรียนเป็นกลุ่มด้วยนะครับทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการเข้าสังคม
มีการเรียนที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพที่สุดทั้งด้านการเล่น และด้านทฤษฎีทั้งการอ่านโน้ต รวมถึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการต่อยอดไปเล่นกีตาร์ในแนวอื่นได้เป็นอย่างดี
ชื่อธมนวันชูกินชื่ออายค่ะ แล้วก็เล่นกีตาร์คลาสสิกอยู่ค่ะเพิ่งได้แชมป์ วาย ที เอ็ม เอฟ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ได้ชนะเลิศ แล้วก็ ดับเบิลยู ซี โอ พี เอ ได้เป็นผ่านการคัดเลือกของไทยค่ะ แล้วก็ผ่านไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ล่าสุดก็คือ Yamaha Guitarina ค่ะ ได้ชนะเลิศเหมือนกัน
เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดที่ยามาฮ่าคือคำตอบของการเรียนดนตรีอย่างเป็นระบบตั้งแต่เบื้องต้นจนสู่ระดับมืออาชีพด้วยความใส่ใจและความชำนาญจากบุคลากรที่มีประสิทธิภาพและความสุขก็ไม่สิ้นสุดตราบที่เสียงดนตรียังทำหน้าที่ของมันเสียงดนตรีคือสะพานที่เชื่อมความรู้สึกดีๆให้แก่กันได้ทุกที่ทุกเวลา เสียงดนตรีสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับผู้คนเหล่านี้ได้สร้างมิตรภาพให้กับเราสร้างสังคมที่มีแต่ความสุขสร้างโลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและการแบ่งปันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัวมันคือความสุขที่บอกเล่าด้วยภาพก็ยังไม่ชัดเท่ากับคุณได้ลองมาสัมผัสมันด้วยตัวเองเราพร้อมที่จะยืนเคียงข้างและสร้างความสุขไปพร้อมกัน